รถเก๋งสวยราคาดี สนใจไหมคะ อย่าพลาดเข้าไปชมกันนะคะ
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
คันแรกมาดู Camry สองจุดศูนย์ จี รถปี สองพันเจ็ด กันครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เลขไมล์ สองแสนเก้าหมื่น กว่าครับ เครื่องเกียร์ดี เบาะแต่ง วี ไอ พี คู่หน้าปรับไฟฟ้า ถ้าดูไม่ผิดเบาะคู่หน้าอาจจะฉีกขาดทั้งสองเบาะ แต่ที่แน่ๆ เบาะคนขับน่าจะขาดจริงๆนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับล้อแม็กยางสวย ยางก็ไปตรวจสอบปีไปตรวจสอบสภาพยางกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ายางเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาต้นทุนที่ค่อนข้างสูงครับ แอร์ออโต้แยกซ้ายขวา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้เลยครับ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ก็โทรไปเลยครับ ขอวิดีโอคอลก่อนเป็นอันดับแรกครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆของรถเป็นยังไงติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ตรวจสอบในเล่มให้ครบครับ ค่อยไปตรวจสอบรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ รถอยู่แถวศรีนครินทร์สมุทรปราการครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถครับ ส่วนราคาเจ้าของก็เปิดไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีสภาพเป็นยังไง ต่อรองอะไรกันได้บ้างนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดู Mercedes-Benz กันสักคันครับ อี สองสามศูนย์ โฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ลงไว้ไม่เยอะเลยนะครับ เพียงแต่เขียนว่า เอวังกาด ซันรูฟ สีเขียว เบนซิน เกียร์ออโต้ แค่นี้เลยครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือโน้ตไว้ครับ ว่าจะสอบถามอะไรจากเจ้าของบ้าง ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ ปีภาษีรายละเอียดอื่นๆ สภาพอื่นๆ อะไรพวกนี้ตรวจสอบสอบถามให้หมดครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถแล้วก็สอบถาม ที่เราโน้ตไว้ตอนขอวิดีโอคอลนี่แหละครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่กันก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้าให้ละเอียดครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันครับ ราคาเจ้าของเขาเปิดไว้อยู่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ รถคันนี้อยู่รังสิตคลองหนึ่งปทุมธานีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ นิสสันอัลเมร่ารถปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ครับ เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอล เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างไม่ดัง เอกสารชุดโอนครบ ปีภาษีไม่บอกก็ดูในเล่มหรือสอบถามกันดูครับ รถสวยพร้อมใช้งานซื้อไปเติมน้ำมันได้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรทั้งนั้นเจ้าของว่างั้นนะครับ นี่คือที่เจ้าของพูดสิ่งที่เราต้องทำคือไม่ว่าเจ้าของจะพูดอะไร เราควรจะตรวจสอบทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยครับ โดยเฉพาะขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ เพื่อจะรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ดูจากในเล่มกันครับ ดูเสร็จค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แล้วระบุไว้เลยนะครับว่าราคานี้งดต่อครับใครรับราคานี้ได้คิดว่าโอเค ดูวิดีโอคอลเสร็จไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ รถอยู่พระรามสองกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม สมุทรสาครครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ Sunroof รถปี สองพันเจ็ด ครับ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นมีหลังคาซันรูฟเป็นเบาะหนัง เกียร์อัตโนมัติ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นเพลงเพราะ ดิสเบรกสี่ล้อ เบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัย หก จุด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ภายในสะอาด ไม่เคยติดแก๊ส เล่มเอกสารพร้อมโอน ปีภาษีไม่บอกก็ดูในเล่มหรือสอบถามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ คันนี้อยู่แถวนาข่าจังหวัดอุดรธานีครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ Max รถปี สองพันสิบสาม ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ ก่อนอื่นคันนี้ขอแนะนำก่อนนะครับ ว่าให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันซะก่อนนะครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนไว้รอดูคันใหม่ครับ ขอได้ก็ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่อะไรยังไงก็ตรวจสอบกันให้หมดครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้สำหรับรถคันนี้ก็คือมือเดียวป้ายแดง รถสวยสภาพดีมาก เกียร์อัตโนมัติ ภายในสะอาด เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์ดีมาก ช่วงล่างขับดีมากๆ ไมล์หนึ่งแสนแปด เอกสารครบพร้อมโอน ฟรีดาวน์ผ่อนสบาย เรื่องดาวน์เรื่องผ่อนก็ไปคุยกับเจ้าของกันเองนะครับ ส่วนปีภาษีไม่ได้บอกก็ตรวจสอบในเล่มกันดูครับ คันนี้เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแส นสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจขอวิดีโอคอลเสร็จก็ไปดูรถตัวจริงไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีสภาพเป็นยังไง มีงานอะไรที่ต้องเก็บ อะไรที่จะเอามาต่อรองราคากันนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยก่อนเท่านั้นนะครับ ค่อยโอนเงิน ซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ ในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Mazda สาม สองจุดศูนย์ ที่เป็นรถช่วงปี สองพันสิบ กว่านะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้า กิโลลิตร นอกเมือง สิบสี่จุดห้า ถึง สิบหกจุดห้า กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ สิบสาม ถึง สิบห้า กิโลลิตรครับ ท่านไหนมองหารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถกันดูนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ รวมถึงทิปเทคนิคดีๆ ที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังครับ แล้วถ้าหากว่าชื่นชอบคิดว่าดี ก็แชร์กันให้เยอะๆครับ ฝากกันด้วยนะครับ